อร่อยอร่อย ดูสิครับท่านผู้ชมดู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  โอ้โหนี่ อร่อย ปริมาณเห็นไหมครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ผมเอามาชิมดูก่อนนะครับผม ผู้ชมต้องชิมนะ ต้องซื้อนะ เป็นกิโลนี่ยิ่งได้ราคาถูกเลยนะครับ ซื้อเลยนะ สั่งซื้อได้ข้างล่างนี่นะครับ ที่อยู่เบอร์โทรติดต่อข้างล่างนี่คลิปนี้เลยนะครับ ล่างคลิปเลย แหนมปีกไก่อร่อยฮะ สวัสดีครับผมพบกับโออ้อยอ้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา Review นะครับอาหารชนิดหนึ่งครับนี่คือแหนมนะครับผม เป็นอาหารที่ทุกคนก็น่าจะเคยทานกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเป็นแหนมครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะเอามาแชร์ให้ผู้ชมได้ดูนะครับให้พี่น้องแต่ละคนได้ดูนะครับว่านี่ครับ มีแหนมแบบนี้นะครับขายด้วยนะครับเป็นแพ็กเกจที่นี่ครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สั่งได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนๆก็สั่งได้เลยนะครับแพ็กเกจแบบนี้นะครับไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะครับมีชิดมากเลยนะครับ มาจากเมืองน่านเลยนะครับแพ็กเกจนี้นะครับผมซึ่งข้อมูลของแหนมนี่นะครับมาจะเป็นยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อนอแหนมนะครับ นอแหนม @น่านนอแหนมน่านนั่นเองนะครับนอแหนมน่านนะครับร้านนอแหนมน่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับของคุณฟุ้งนะครับผม ซึ่งแหนมก็จะมีอยู่หลากหลายชนิดมากเลยในนี้ก็จะเป็นตัวอย่างก็คือแหนมกระดูกอ่อนนะครับอันนี้ครับ แหนมกระดูกอ่อนนะครับไอตัวนี้นะครับก็จะเป็นแหนม ปีกไก่นะครับปลายปีกไก่นั่นเองนะครับผม นอแหนมน่านนี่นะครับก็มีอยู่หลากหลายแบบเลยนะครับตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นกระดูกอ่อนนะครับมีปลายปีกไก่ นะครับมีข้อเอ็นไก่นั่นเองครับเอ็นไก่นะครับแหนมเอ็นไก่แล้วก็มี แหนมกระดูกซี่โครงนะครับ ต้อง ลองซื้อทานดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมี2ตัวนี้เนี่ยครับลองมาชิมกันก่อนดีกว่านะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับผมเราลองมาชิมกันเลยนะครับ ผมแกะกันเลย แพ็กเกจสวยมากเลยนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม อันนี้มาจากเมืองน่านเลยนี่โอ้โหกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากครับผู้ชมพี่น้องครับ อุ้ยกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากจริงๆครับแล้วผมก็จะแกะปีกนี่นะครับปีกนะครับ แหนมปีกไก่นะครับปลาปีกไก่นะครับ นี่โอ้ยหอม หอมกลิ่นยั่วยวนมากครับ พี่น้องครับผู้ชมครับ หอมมากอ๋อย เรามาชิมกันเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ อันนี้คือแหนมกระดูกอ่อนนะครับ หอมอ่ะหอมจริงหอมมาก โอ้ย อันนี้ปลายปีกไก่นะครับแหนมปลายปีกไก่ และมีอีก2อย่างที่วันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ มีอีก2อย่างนะครับ ก็คือซี่โครงหมูและก็เอ็นไก่นั่นเองนะครับ ก็เอามาชิมก่อนกันเลยนะครับผมชิมกระดูกอ่อนก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ กินเข้าไปคำแรกเนี่ย มันกลิ่นหอมจากเมื่อกี้ก็ว่าหอมแล้วนะครับ กินเข้าไปคำแรกปุ๊บฟุ้งกลิ่นฟุ้งออกไปเลยจริงๆ ฟุ้งหอมแบบเขาหมักมาดีมาก อร่อยครับ แหนมกระดูกอ่อนครับอร่อยอร่อยครับ อร่อยครับผู้ชมครับ สุดยอด อร่อยมาก นึกถึงแหนมนะครับ ให้นึกถึงนอแหนมน่านนะครับ ของดีจากเมืองน่านนะครับ ยี่ห้อนี้เลย เป็นอาหารง่ายๆ แพ็กเกจมาแล้วก็ไปทอด ไปทำกระบวนการให้มันสุกยังไงก็ได้ เขามันดีอยู่แล้วครับ ดีอยู่แล้ว แล้วแพ็กเกจสวย แล้วก็แบบแน่นมาก นะฮะ นะครับ ไปแบบนี้นะครับ นอแหนมน่านนะครับ ให้ผู้ชมนะครับ ลองติดตามเลยนะครับ ต้องซื้อมาทานมาชิมเลยครับ อร่อย เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับสำหรับผู้ที่ชอบดื่มนะ หรือเอามากินกับข้าวร้อนๆนะครับ ข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวนึ่งร้อนๆ ก็คงจะเหมาะมากเหมือนกันนะครับ นี่ครับผม นี่ปีกไก่แหนมปลายปีกไก่นะครับ นี่ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ มันจะมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งจะมีราคาปริมาณและราคานะครับ เบอร์โทรติดต่อ มีทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะเอาให้นะครับ ให้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ คุณฟงครับ นอแหนมน่านนะครับ อร่อยจริงๆ นี่ผมกินแค่แหนมกระดูกอ่อนแล้วก็ปลายปีกไก่นะครับ ก็อร่อยขนาดนี้แล้วครับ ต้องลองเอ็นด้วยนะครับ แหนมเอ็นแล้วก็แหนมซี่โครงหมูด้วยนะครับ ต้องลองจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะกินนี่ก่อนนะฮะ แหนมปลายปีกไก่ครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นอแหนมน่านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรการติดต่อทุกอย่างเลยนะครับ แม้แต่ราคาด้วยนะครับ ราคาก็ย่อมเยาวฮะไม่แพงเลยฮะ อยู่ต่างจังหวัดสั่งได้ฮะ อยู่ภาคไหนก็สั่งได้นะครับ บริการส่งให้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้รวดเร็วทันใจนะครับ นึกถึงแหนมนะครับ นอแหนมน่าน นึกไว้เลยนะครับ นึกถึงแหนมต้องนอแหนมน่านครับผม กินต่อเลยนะครับ นี่อร่อยฮะ อร่อยจริงๆคุณผู้ชม ผมเป็นคนชอบกินปีกไก่อย่างนี้อยู่แล้ว แล้วมาทำเป็นแหนมครับ มันอร่อย อร่อยจริงๆครับ เสียดายผม ข้าวผมไม่มีนะ มีข้าวร้อนๆเนี่ยมันกินแบบอิ่ม พอเลยอะอร่อยอะ อร่อยจริงๆครับ จะสั่งเป็นกรัมนะครับ เป็นกิโลก็ได้ครับผมว่าสั่งเป็นกิโลนี่คุ้มนะครับ สั่งเป็นกิโลไปเลยนะครับ แล้วมันเก็บได้นาน มันจะมีความเปรี้ยวของความเป็นแหนมอะมันไม่ต้องกลัวจะเสียอะไรเลยนะครับ นะฮะ มันเป็นแหนมครับ สั่งได้เลยนะ คิดถึงแหนมต้องคิดถึง นอแหนมน่านนะครับ อยากกินแหนมต้องนอแหนมน่านนะครับ นี่อร่อยจริงๆอร่อยมากครับ อร่อยครับผู้ชม เป็นกับแกล้มก็ดีนะฮะกับแกล้มก็ดีนะครับ อร่อยครับ กับแกล้มเหมาะเลย สำหรับนักดื่มนะ กินกับข้าวก็ได้ครับ ติดต่อคุณฟุ้งเลยนะครับผมจะให้เบอร์โทรและอะไรสิ่งที่ติดต่อกับทางร้านข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ ทั้งปริมาณราคาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อทุกอย่าง สนใจนะครับ ลองสั่งดูนะครับ ผมรับรองเลยว่าคุ้มนะครับสำหรับร้านนี้ฮะนอแหนมน่านครับผม อร่อยนะครับ อร่อยครับผู้ชมอร่อยมาก อร่อยนะครับพี่น้อง นี่ ดูอ่อน เอาพริกตัดอร่อยมากกินพริกตัดไป อร่อยครับ ยกนิ้วให้ ผมว่าได้โชคดีมากนะเป็นคนที่โชคดีเหมือนกันนะเนี่ยได้กินเนี่ยให้ผู้ชมได้ดูเนี่ยมาประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับพี่น้องได้เห็นด้วยเนี่ย มีอะไรดีๆผมก็จะมาบอกนะครับ นี่ฮะ สั่งได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่เลยครับผมจะใส่ไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับ อร่อยครับอร่อย สุดยอด อร่อยครับคุณผู้ชมอร่อยจริงๆรับประกันเลยอร่อยจริงครับอร่อยจริง ต้องซื้อต้องลองดูนะต้องลองจริงครับแนะนำเลยนะครับนอแหนมน่านเขาอร่อยจริงเขาดีจริงๆราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างผมไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้เลยนะครับ อร่อยจริงครับผู้ชม อร่อยอร่อย ดูสิครับท่านผู้ชมดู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  โอ้โหนี่ อร่อย ปริมาณเห็นไหมครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ผมเอามาชิมดูก่อนนะครับผมผู้ชมต้องชิมนะต้องซื้อนะเป็นกิโลนี่ยิ่งได้ราคาถูกเลยนะครับซื้อเลยนะสั่งซื้อได้ข้างล่างนี่นะครับที่อยู่เบอร์โทรติดต่อข้างล่างนี่คลิปนี้เลยนะครับ ล่างคลิปเลย แหนมปีกไก่อร่อยฮะ เดี๋ยวผมจะต้องสั่งเอ็นแหนมเอ็นแล้วก็แหนมซี่โครงอีกต้องกินให้ได้นี่แค่2อย่างนะ คุ้มคุ้มอร่อย คุ้มจริงครับ คุ้ม อร่อย ใช้เวลากิน เดี๋ยวผมว่าผมจะขอตัวไปกินเองก่อนดีกว่านะครับ ผมก็มาบอกต่อให้กับผู้ชมพี่น้องทุกคนแล้วนะว่า ถ้าอยากกินแหนม ให้คิดถึงนอแหนมน่านนะครับ ติดต่อคุณฟุ้งได้เลยนะครับ นอแหนมน่านเนี่ยแหนมปีกไก่อร่อยอร่อยอร่อยจริง แหนมนี่กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนครับกระดูกอ่อน แล้วยังมีเอ็นไก่แล้วก็ซี่โครงอีก อันเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินให้มันหมดก่อนนะ มันอร่อยจริงเกินห้ามใจแล้วตอนเนี้ย ก็ ติดต่อรายละเอียดที่ข้างล่าง อร่อย ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีรายละเอียดเบอร์โทรและราคาให้เรียบร้อยเลย ผมจะเอาแทรกไว้ให้นะ คิดถึงนอแหนมน่านนะครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็จะขอไปกินโอ้จะไปขอกินก่อนนะครับ อร่อยเกินห้ามใจแล้วกินแหนมของนอแหนมน่านก่อน ไงก็ฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับผมนะครับ ช่องโออ้อยอ้อยด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินนี่ก่อนแล้วนะ คิดถึงนอแหนมน่านด้วยนะครับงั้นผมขอตัวก่อน บ๊ายบายยา